สวัสดีครับนี่ก็กับ oattech ครับวันนี้เราก็จะมา ลบพื้นหลังนะครับ ที่แบบว่าสมมติเราถ่ายเงี้ยแล้วมันมีพื้นหลังเนี่ยแล้วเราอยากให้มีแค่ตัวเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนตรงนี้กันครับ โอเคครับ อันดับแรกครับเราก็ต้องโหลด capcut มานะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า capcut นะครับ ครับกดเปิดเลยครับ ครับเสร็จแล้วครับเราก็จะเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูสักคลิปหนึ่งอย่างเช่น เป็นคลิปนี้นะครับ เราก็กดเพิ่มลงไปครับ ครับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะตัดพื้นหลังออกนะครับให้เหลือแค่ตัวเบลคนเดียวนะครับ เราก็กดที่คลิปเลยครับ แล้วก็ กดที่ cut out ครับ แล้วก็ลบพื้นหลังครับผม แค่นี้นะครับ ก็รอให้ครบ 100%นะครับ เราก็จะได้ background ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะใส่ภาพข้างหลังแล้วครับง่ายๆแค่นี้ครับ โอเคครับ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ